ครับน่ากินไหม สมอร่อยเลยสุดๆ
น่ากินมากเลยครับ
ซื้อไข่ ซื้อ มาแล้วจ๋า ใส่อร่อยสุดๆ
น้องเจเมลไปหาพอสก่อนไหม นู่นพอสเล่นอยู่ข้างล่างนู่นไปดูดิ นู่นไง ไปลงไป ไปทางนี้ดิ ชิดซ้ายชิด มาเร็วมานี่เร็ว มาเร็ว เห็นไหม อ้าว เร็วเร็ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็ว เร็วกว่านี้ เร็วดิเร็วเร็วเร็ว
มาลองไปช่วยอีก
มาเร็วไปเร็วเร็วไปพาน้องไปคานตรงนู้นดีกว่า ทางนี้นะ น่าจะมาหากันได้อยู่ ตีด้าเมลี่ เมลี่ตีด้ามิก เมลี่อะ เฮ้ยมุกระวังนะ เจเมลเดี๋ยวเจเมลนั่งตักปลาไหม
แบบนี้ป่ะนายเจมอย่างเงี้ย
เออ แล้วเราก็ประคองมัน ให้ขาอะไรมันอยู่ข้างใน เป็นไรลูกเป็นไร อ่ะโชว์ดิไปโชว์ดิ ไปโชว์น้องดิ อ่ะขึ้นไปเร็วๆขึ้นไปเร็วปีน ขึ้นไป
ไป
อันนี้ผิว มาเร็วพอมาเร็ว
มาแล้ว มาแล้ว
ไปเข้าไปเร็วๆ อ่ะโชว์น้องหน่อยโชว์น้องหน่อย มาเวลดูพี่นะมาเวลดูพี่นะ พอแล้วนั่งตัก
เจมเปล่าไปกับลุงเจมเปล่า ไปกับลุงเจมเปล่า
เฮ้ยจะเอาอ่ะ
มันจะเอา
พร้อมยัง ไปฮอตลุย ฮอตลุย เสียวไหม เจเมลเล่นไหม อ่ะปีนให้ดูนะ พี่มุกดูนะ เดี๋ยวแมว เห็นไหมมันช้าไม่แรง ช่วยฉันด้วย ฉันสไลเดอร์ลงมา ฉันเหนื่อยมากเลยฉันอยากให้น้องเจเมลจุ๊บป๊าป๊า ฉันอยากให้เธอจุ๊บฉัน
ป๊าป๊าป๊า
จุ๊บก่อนเร็ว
ปั่นจักรยานนะ ป๊าป๊า
ไปดิ มาเวลไปได้จักรยานไปมาเวล
ป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าป๊า
เฮ้ยอันนี้มันปลาอะไรอ่ะ
ปลาตกเบ็ด
อันนี้ที่เป็นปลาที่มันใช้ อยู่น้ำลึกอ่ะ เออ อะไร
ไม่สบายเหรอ
ดวลได้นะ
นี่แล้วเธอไม่สบายเหรอ เธอไม่สบายเหรอ
เอาคันไหนคันนี้ไหม ไปนั่งลง
ปานั่งลง
น้องนั่งลงเดี๋ยวป้าเข็นให้น้องนั่งตรงนี้ จะขับหรือจะนั่ง
จะนั่ง
นั่งนั่งไปนั่งแล้วก็คอยเลี้ยวด้วยนะ มาเวลมาไหม เดี๋ยวไปตรงนี้นึง ไป พี่เลี้ยวพี่เลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
一起玩乐的家长和孩子，
มาเล่นระนาดหรือยัง ไปเล่นระนาดไหม
下次请再来一起玩得开心。谢谢。
อะไรสุด
ฮาร์เบอร์แลนด์สวัสดีค่ะ ขณะนี้เหลือเวลา 5 นาทีฮาร์เบอร์แลนด์จะปิดให้บริการ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาร่วมสนุกกับเรา โอกาสหน้ากลับมาเล่นสนุกกันอีกนะคะ
แครอท
Hello, this is Harborland.
เฮ้ย
There are only 5 minutes left before we close.
มาทำอาหารเนี่ ย
Thank you all customers for having a great time with us. We look forward to welcoming you again next time.
เค้กกันดีกว่าป๊าป๊า ตามมาเร็วมาเป่าเค้กกัน
อ่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. มา
เป่ายังเออ
อี มาพี่ อี ป๊าป๊า ป๊ามาลำบา มากินช็อกโกแลตกันนะหูน่ากินไหมป๊าป๊า
สุดๆ
ป้าน้องเจมให้ด้วยนะ
โอ้เค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เหรอ เอาไหมแบบนี้เดี๋ยวปาซื้อให้ไปที่บ้านเอาไหม
ป้า อะไรดีครับ
อ่า ไม่เตงอาจจะเอาอะไร
ป้า
ป้า
อะไรนะ
อ่ะเอาไอติมแตงโมไป
โอเค แต่งแล้ว
ไปเขาปิดแล้วลูก
ป้าไม่ได้ไม่ได้